ในยุคปัจจุบัน อาชีพที่สร้างรายได้สูงในอเมริกา มักจะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ และการแพทย์ อันดับแรกคือแพทย์เฉพาะทาง เช่น ศัลยแพทย์ และจิตแพทย์ ที่มีค่าเฉลี่ยรายได้ถึง สี่ร้อยแสนดอลลาร์ต่อปี ต่อมาคือผู้เชี่ยวชาญด้านข้อมูล และวิศวกรซอฟต์แวร์ ที่สามารถทำรายได้ที่สูงถึงแสนห้าหมื่นถึงสองแสนดอลลาร์ การแพทย์ยังคงเป็นเส้นทางที่ได้รับความนิยมสำหรับผู้ที่ต้องการมีรายได้ที่มั่นคง เนื่องจากมีความต้องการสูงในตลาด อีกอาชีพที่น่าสนใจคือผู้บริหารระดับสูง C-Suite ซึ่งรวมถึง ซี อี โอ และ ซี เอฟ โอ ที่มีรายได้สูงถึง สามร้อยแสนดอลลาร์ต่อปี หรือมากกว่านั้น นอกจากนี้บางอาชีพในด้านการเงิน เช่น นักวิเคราะห์การลงทุน ก็มีรายได้มากมายไม่แพ้กัน ในยุคดิจิทัลนี้ อาชีพด้าน Cyber Security ก็กลายเป็นที่ต้องการมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเหตุการณ์แฮ็กในวงการหลายแห่งทำให้ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้สามารถทำรายได้สูงมาก ท้ายที่สุด อาชีพเหล่านี้ไม่เพียงแต่มีรายได้สูง แต่ยังเปิดโอกาสให้ผู้คนได้ทำงานที่ท้าทาย และสร้างสรรค์ในสาขาใหม่ๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจ และน่าตื่นเต้นในโลกการทำงานปัจ